สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตีฮักจูผู้จุคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5:30แล้วนะครับ ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาพอบรรยากาศของในตัวเมืองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ซึ่งที่หันอยู่นี่นะครับทางหลังปูนนะครับ ก็เป็น หลังกาดมั่วนะครับ โอ้แต่ก่อนผมเป็นละออนนะครับก็มาซื้อกับข้าวกับกินนี่นะครับ แต่มาพอบรรยากาศณวันนี้ ว่าจะเป็นจะได้นะครับ ครับบรรยากาศยามแลงนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เลิกการเลิกงานครับก็มาจ่ายซื้อกับข้าวให้หลังกาดมั่วนะครับอันตรงนี้เป็นแยก หน้าไปรษณีย์นะครับทางหน้าปูนก็เป็น ที่ทำการไปรษณีย์อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับนี่ครับนี่ร้านเต้าหวาร้านแสงเสน่ห์ตรงนี้ก็เป็นร้านขายยานะครับนี่ร้านตะวันนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคยมาซื้อของก็ จะหู้ดีนะครับ ไปพอแล้วครับ ว่ายามแลงจีอี้นะครับคนใดที่บ่มีกับข้าวกับปลาก็สามารถมาซื้อที่ หลังกาดมั่วอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาได้นะครับ การจราจรก็จะคึกคักน้อยนะครับตอนค่ำจีอี้นะครับ ก็จะมีพวกค้าแม่ขายครับ มาตั้งร้านขายนมขาย เค้กหอมมุนเฉาก๊วยชากังลาวก็มีนะครับ ฟังทางพุ่นนะครับ นี่ครับมาดูฟังทางซ้ายมือของเขานะครับ นี่ก็เป็น กับข้าวสุกนะครับ โอ้แต่ก่อนเมื่อผมเป็นวัยรุ่นนะครับ ก็ได้มาซื้อตัวนี้นะครับ นะครับ มีร้านแรกที่เข้ามาก็ทางซ้ายมือนะครับ ผมเป็นกับข้าวสุกนะครับไข่มวนก็ครับไอ้ ไข่มวนเนี่ยเนาะ <laughs> วันนี้รู้สึกว่าจะคนนักนะครับเนาะ บ่ได้มาแอลเหมือนแล้วครับ วันนี้มาแอลก็ปะโอกาสดีนะครับ
หอยปล่อยปะคะ
หอยปล่อย <laughs> ครับครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นกับข้าวสุกนะครับผมไม่พี่น้องครับ หลังจากที่เลิกการเลิกงานแล้ว ก็ มาซื้อกันนะครับ ที่หลังกันม้วนนี่นะครับ พอบรรยากาศกว้างๆนะครับ
เนื้อไปนั่น เพลงจะพูดมากำนันผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อเดี๋ยวฟัง ไปชกเลยก่อน มันมา
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวป๋าไปพอตรงไหนนะครับ ว่าเปิ่นขายหยังพ่องนะครับ บรรยากาศก็คึกคักนะครับ ตอนแลงจี้นะครับ เพราะว่าก็หากับข้าวกับปลาไป กินกันที่บ้านนะครับ ก็มีอาหารสำเร็จรูป
เปิดทายรู้เลย ยก3 ปีปียุ่งนะ นั่นมีตัวอะไร
ใช่
กินได้ตัวอะไร
สัวก็
เออมีตัว ที่ยังย้ำแข็งผมบอก
70 ก็30จ้า อันนั้นเอาเกี๊ยวเนี่ย เดี๋ยว เออบ่ใช่อันนี้ล่ะ ใส่ถุงอะไรอันนี้ น้ำตกปูซาง รับรองความอร่อยนะเจ้า
น้องดอก ได้
เอามาถึงนี่แล้วเนี่ย
พอ ไม่มีใจแหละ
พรุ่งนี้มาใหม่นะคะ เฮ้อ ไปหูฝา
นี่อันนี้จะเยอะเยอะ อันนี้ได้เยอะถ้าจะไปแต่งของแต่งอะไรนี่
ไม่เขาเอาไว้กินนั่นแหละ
อ๋อถ้าไว้กินเอาลูก
สวยๆให้หน่อยสิ
นี่แหละแดงแดง แดงแดงนี่แหละนี่แหละสวยที่สุดละ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่คอยติดตาม คลิปของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิป กินเมนูอาหารคลิปปลาทำอาหารแล้วก็คลิป ปลาไปแอลนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ